รู้สึกมันเหยียบ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายครับ อยู่ ท้องไร่ท้องนาคือเก่าคือเก่าครับ บรรยากาศ ณ บ้านเค็งครับ บ้านเค็ง เส้นทางมุ่งหน้าบ้านหนองประคูนครับ
ไหนมีกาวติด
อันนี้มีฝนตกด้วยครับพี่น้องครับ เพราะว่า เบิ่ง หยดน้ำครับ
เกือบเหยียบขี้หมาปะล่ะ
บ่ อุ้ยเนาะ หยดน้ำครับ แสดงว่าฝนตกอยู่เมื่อคืน โอ้ เข่าสูงงามขนาดครับ มาแล้วครับ น้องนุ่นครับ นะแฟนคลับ เอฟ ซี น้องนุ่นถามหาอยู่นะครับว่า หายไปซ้ายโดนแล้วบ่ได้ลงคลิปนะครับ ตอนนี้อยู่ปไหนครับ
สาม
ปสาม โรงเรียนบ้านประโคนอ๋อ หนองประโคน โรงเรียนญี่ปุ่นนะครับ
ทาน
อาคารจาก ประเทศญี่ปุ่นว่ะเพิ่นว่าเฮ็ดให้เนาะ
อือฮึ
โอ้ครับ เขา เอานี่คือ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องทั้งกรุงเทพกรุงไทย เมืองนอกเมืองนา นะครับ เก็บภาพมาให้เบิ่งกัน นี่ไงเห็นไหม อันนี้เห็นหน้าเห็นตากันพร้อมครับมื้อนี้มา เห็นบ่ล่ะ เห็นนุ่นบ่น่ะ <laughs> นุ่นว่าอันเห็นสิเห็นเจ้าของนี่เฮ็ดจั่งใดนี่เด้เห็นเจ้าของนำเห็นบ่ เอ้าบังกล้อง บังกล้องบังกล้อง นะครับ โอ้เบิ่งบรรยากาศครับ สูด อากาศ เข้าปอดแบบเต็มร้อยครับ อื้อหือสดชื่น กินข้าวกับอะไรเช้าครับ
ไม่ได้
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย เก้าโมงแล้วด้วยนุ่น
นะ
เก้าโมงแล้วให้น้องนุ่นตื่นนำน้านะ นี่ เป็นท่อที่เราดูกัน รอบที่แล้วนะครับ
เหยียบหอย ไข่ทำหอยตก หอยเยอะปลาก็เยอะ
โอ้ปลาปลา ปลามันบืนไปนะ
อู้ปลาหอยหอย
หอยก็เยอะ หอยยังนั่น
หอยเชอรี่
หอยนา หอยเชอรี่เหรอ
ตัวใหญ่ มีหอยจูบแล้วก็หอยเชอรี่
ครับ
ไอ้นั้นกินหอยเยอะจัง
เบิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง คุณนะเส้นทาง อยู่กับ ตรงท่อนะครับ
มันต้องใกล้กว่านี้
มัน มันจะบ่เห็นมาแล้ว ฝั่งนี้ ออกรวงแล้วนะครับ ว้าวบรรยากาศ นี่ต้นอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งแต่ตั้ง แต่มันตั้งแต่เข้าดินที่ยังยังไม่ได้
เนาะ
ต้นเลย
จนตอนนี้มันจะโตขึ้นไป สูงไหม
น่าจะสูง
ครับ
ดูจากใบ
ใบกรอบใบกรอบ พี่น้องก็ ฉีด ฟาดโกบ่เนาะทางพุ่นนะครับ พี่น้องฮะ
ทำไมรถเร็วจัง
ฝั่งนี้ยังไม่ออกรวงนะครับคงจะเป็นคนละพันละครับ
ถ่ายนี่ได้เหรอ
ดอกหญ้าสวยงามพี่น้อง อ่านี่คือบรรยากาศของมื้อนี้ครับ โอ้น้องนุ่นเก็บหอนกระป๋องขายครับ ถือว่าเป็น
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ <laughs> ให้การสนับสนุน
เดี๋ยว ทำไมมันไม่เหมือนกัน
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ